อีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนฉ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชี้แจงการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่คนแก่คนที่อายุ 60 ปีตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนอกจากแก่อย่างเดียวไม่ได้ตังค์จะต้องไปพิสูจน์ว่าตัวเองจนด้วยโดยยืนยันว่ามหาดไทยไม่ได้เป็นคนเริ่มแค่ทำตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการผู้สูงอายุครับ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงกรณีมีการเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 ในประเด็นที่ว่ามีการแก้ไขหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในลักษณะที่ทำให้อาจเชื่อได้ว่ากระทบกับสิทธิของประชาชน ทางพลเอกอนุพงษ์ยืนยันว่าเป็นการเข้าใจผิดมหาดไทยไม่ได้เป็นคนเริ่ม ชี้แจงแบบนี้นะครับว่าขอทำความเข้าใจกับประชาชนว่าการที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยต้องเป็นไปตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งมีกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นฝ่ายเลขานุการเป็นผู้กำหนด กระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ออกระเบียบเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถเบิกจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุตามหลักเกณฑ์ได้ทางมหาดไทยก็อ้างว่าทำไปตามขั้นตอนทำตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติแต่ท้ายที่สุดก็คือคนไทยเองเนี่ยแหละครับที่จะโดนตัดสวัสดิการที่ควรจะได้ครับ